นี่ป้า โอ้ เยอะ นี่ทุกคน เบิ่ง คุณน่ะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอน Oulongxan เนาะมื้อนี้บ่ได้มากับแม่จันเด้อปกติไปเสือกเซนไปกับแม่จันเนาะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเด้อเปลี่ยนเลขาใหม่เด้อเป็นพ่อจ้อยเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็พ่อจ้อยสิพากัน วันนี้ก็พ่อจ้อยสิพากันมาหาหน่อเนาะสิเอาหน่อไปเฮ็ดอันหน่อไม้ส้มมาทุกคนสิ หาไว้ไปหลายๆเต็มกระติพี่แหละแล้วสิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้
หากินตามธรรมชาติเด้อ
อันเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แล้วก็แบบว่าอันใส่ถังใส่ถังไว้วาดบาดไปเวียงแล้วแบบเอาไปขาย <laughs> ว่าได้ไปเวียงแบบโอกาสที่เมื่อเวียงก็จะเอาไปขายเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะหน่อที่เราจะมาหานี่ก็มาหาหาแคมป้าน้ำซานเนาะแล้วก็เป็นหน่อหน่อไผ่น้ำมันหมูเนาะทุกคนเนาะไปไปเบิ่งกันเนาะว่าสิได้หลายได้น้อยซำเด้อนี่ทุกคนเห็นล่ะ คนน่ะ พอขุดเทิงอีกพอเอ้ย อืม นี่ อืม
เจ๋ว
ว้าวเจียว <laughs> เจียวอีกกะเดโอ้พอดินอนี่พ่อซองนอพุ่นนะ
เฮ้ย
พุ่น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  พุ่นเห็นบ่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 
เอาก่อนไหม อืม
เออขุดได้บ่เหรอ นี่ เอาป้าวางไว้เอาเอาวางไว้ก้อนนอกอันนอกก้อน นี่
เอ๊ะไปใส่สิก็ได้
นี่ เอานี่ออกก่อนไหม อู้สองนอกพุ่นน่ะ ปุ่น โอ้ <laughs> อย่าเอาแก้เลยพอเอ้ย
โอเคนะเอาสับให้ดิ
อืม เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน นี่ อืม นี่ ว้าวพ่อจ้อยเก่งขนาดทุกคน มือมือเซียน นี่ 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 โอ้ย ขุดลุ่มไหมเหรอขุดลุ่มขึ้น
เอ้ย
โอ้ย นี่เห็นบ่
ผิดพลาด
<laughs> ต้องขุดลุ่มโอ้บ่ต้องเฮ็ดอันนั้น บ่ได้เหรอ
โอ้หนาเตะ
อีพ่อต้องขุด เออขุดอันนั้นนะเออลงลุ่มอีกเออ เออ เออ นี่ <laughs> นี่ อึบ นี่ทุกคนนอที่ใด ประมาณนี้เนาะ
มันดินมันจะมีบ่
ฮะนอดินวะ
นี่นี่
นี่บ่เป็นอันน้อยโพด โอ้โห พ่อจ้อยเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าพ่อจ้อยกับนอ โอ้โห <laughs> กดกดกด นี่ ใหญ่ขนาดเอาไปเฮ็ดนอไม่ส้มพอดีคักนี่พอ เผาก็ได้นี่นะ เผาเฮ็ดมกใส่หมูสามชั้น เฮ็ดอ้อก็ได้ใส่น้ำยานาง
อ่อนไม่เป็นไร
อือหือ คุณ อย่าบ้างอย่าบ้าง อีพ่อจะขุดเอานอดินมันมา
รู้เราว่ามันอ่อนชุดอ่อนเลยเนาะ
อ่อนสุดแล้วนี่ นี่ได้แล้วตัวนั้นก็ได้ละ
นี่
อืม โอ้อ่อนนะเกี้ยเดี๋ยวพอ
ดีแล้ว
อืม นี่ นี่ อึบ ไอ้นอไพ่ป้าเลยทุกคน นี่เออ เห็นแล้วพอ พอแล้วดึงโลด ดึงแหงๆวะนะได้ด้วยนะฮะนะ เออ เออ
เจ็บมันย้อนนะ
สิบัวเสียจากน้อยเลยวะนี่ นี่ป้า โอ้ เยอะแท้เยอะวะ นี่ ใหญ่แหงใหญ่แหง ในอีพอเห็นบ่นอหัน นี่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  นี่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  เอาทุกนอนะเพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดนอไม่สม นี่เห็นบ่ ฟ้าฟ้า เออนี่แหละนี่แหละ เออนี่แหละเห็นบ่ หักเอาโลดพอเอ้ยขุดเอาโลดซ้ำนั่นก็ขุดเอาแล้ว นี่แข็งแล้วเห็นบ่ อืม เออ
โอ้ย
ได้แล้วพอ ดึงมาโลด ได้แล้วนะพอ เออ
นี่เลยค่ะ
แล้วใส่โซเบิ้ง <laughs> นี่ทุกคน ดึงนอ พอนออันนี้มันบ่ต้องขุดเลิกก็ได้ ขุดเอาซ้ำนี่ซ้ำนี้นี่ขุดเอาเลยนี่เพราะว่ามันแก่เลยพอเห็นบ่
อืม
นี่ อ้าทุกคนพุ่น เออ
เอ้ย
เออเอาโลดสมัครอะไรได้นะสมันน่ะ นี่ เออ ว้าว ใหญ่มากเลย พออู้พอนอไม่ส้มเฮาให้นึงนี่สิพอบ่เนาะ
ไปเรื่อยๆแล้ว
ว้าว มึงดูหยอกอีกดู
น้ำหนักห้ากิโล
<laughs> ไปเอาวางลง นี่ตัวนี้พอเห็นบ่นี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 ่ นอนนี่อีกทุกคนเห็นเนาะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ยอด อีพ่ออีพ่อเออขุดนอกแล้วต้องปิ้นส่วนลวงนั้น โอ้โห
โอ้ โอ้
<laughs> บ่เป็นเด้อบ่เป็นเด้อเอารถเอารถ
ปิดเป้าเลย
เอาเลยเอาเลยซ้ำนี่ก็ได้แหละเพราะว่าเราไปเรายังไปตัดอีกเออ
ปิดเป้าเลย
อ่ะได้ได้บ่เป็นเด้อเอาเลย
เดี๋ยวมันวิทย์บอลมันอ่อนนะ เอาไปครับปอกแล้วมันก็ได้เบิด
อืม นี่ ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ อันนี้หนึ่งกิโล
หนึ่งห่อจะมาหนึ่งกิโล
น้องพ่อก็ว่าเอาอีก
ห่อก็พอ นี่ทุกคน
ที่มันคงไม่เลี้ยงหรือคงไผวะ ทุกมันที่คงมีอยู่กล้อง
พูน เบื้องนอกน้องอูเห็นอีกละ มันหักกับพ้นออกมาเนาะ เราต้องขุดเอามัน
โอ้ กระแตงทางนี่อยู่เกี่ยวกัน
ว้าว สวยมากๆเลย อืม อืม
โอ้ยลืมจับผ้ามันนั่น สองหน่อพุ่นน่ะ
นี่ หน่อใหญ่มากทุกคน เบิ่ง คุณน่ะ ตีนอขาวๆงามคุณ งามแหง คุณน่ะ นี่ทุกคน เบิ่งนอเนาะตั้งเทเลออยู่ นี่ นี่ขุดก่อน เป็นขี้ดินทรายเลยทุกคน อืม นี่ นี่ทุกคน เบิ่ง คุณน่ะ มันก็ใหญ่เลยคุณ ว้าวคุณน่ะ ใหญ่แหง ว้าไอ้จะไปเฮ็ดนอไม่ส้มเนาะเนี่ยพวกมีแต่นองามๆคุณ นี่ทุกคน ว้าว
ป้าต่อมาแค้นตรงนี้นะ
สวยมาก นอนึงก็ประมาณนี้เนาะ นี่ทุกคน เห็นหน่ออีกแล้ว นี่ ขาวจั๊วะ งามแหงหน่อ ว้าว นี่ งามแหงคุณนะ
ไปทางใดก็มีแต่หัวเบิดบ่
นี่ทุกคน
แต้ม บ่เบิดเจ้าแต้มพังแม่แต้มพังเฮ็ดทางใหม่แม่ ซอยไปซอยมาจับทางถิ่นใดก็ถิ่นใดมีหัวกับหัวบ่
นี่
อืมสิพานบ่หมอนี่สิว่าเนาะ อืม บ้านเมืองมัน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 พัฒนาไปอยู่แล้วแต่ว่าคนมันบ่พัฒนาไปนำมันสังคมมันน่ะ สังคมไปทั้งหน้าทุกๆเทคโนโลยีมันยังต่างๆแต่ว่าคนนี่มันนำบ่ทัน เออเอามีข้อมูลอยู่หม้องเก่านะมันบ่ได้ไปทั้งหน้า
อู้ นี่ ว้าว งามแหงคุณนะ มีแต่นอนใหญ่ๆ
ก็ข้าวหมากอันนี้คือสิแซ่บๆแต่เนาะ
นี่ทุกคนเบิ่งเบิ่งไหมเห็นแต่ปลายซื้อเลย ขุดเอาวะนี่ อืม
เออหาคู่มือป้องคู่มืออีกได้ มันก็ตอบสนองเรื่องคนบ่เป็นธรรมดาก็นี่นะ ตัวนั้นคือว่าลืมซับหรือลืมเบา
อืม โอ้มีขี้กระเดือนบักไล่พอ
เอ๊ะเก็บมาให้ ปลาดุกนะ ดุกมาคุกนะตีเด้
โอ้ โอ้คิดว่าสิได้ตัวกกนี่
หน่อไม้คนมาหาซื้อ
อ้าทุกคนเบิ่งนอ แม่นหมดเลยเด้นี่ นี่ นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะออกพุ่นนี่ นี่ แม่นหมดนี่นะพุ่นน่ะกำลังโป้งเนาะเห็นบ่เห็นปลายมันบ่นี่ ปลายมันกำลังโป้งนี่ก็ยังมีทุกคนโอ้ เยอะแยะมากมาย นี่ ทุกคนเห็นไหม โอ้ย ทุกคนเห็นบ่ นอกบ่พ่อ นี่ ห้านี่ทุกคนห้านอกบ้านน้องอู้นะ นี่ ขุดออกไปขุดให้มันเลิกๆ คนเห็นบ่ นี่ เอ้ย ว้าว งามมากๆเลยพูนพูน พอใจนออะไรขนาด
อูดนอสมจะไปตัดอันนี้ทิม ตัดอันนี้ทิม
พอบอกว่าอยู่ไหนมีน้องงาม
คือว่านอนเรื่องๆอยู่ในนี่
สิเด้อ
ข้างหน้าลูกคุณ คุณคุณคุณเขาไปได้บนห้ามดิ
ฮะ
นี่ดิ
อ๋อ เห็นละเห็นละ เบิ่งด้วยตาเปล่า เบิ่งด้วยกล้องอาจบ่เห็น มันอยู่ข้างในนู่น จะเอาได้บ่ นี่ทุกคน มันออกอยู่นี่ เจ้าคือมาเกิดมองยากแท้สาว เดี๋ยวหาวิธีเอานอก่อน ลองเบิ่งทุกคนสิเอานอนี้ได้บ่ เออ นี่ นี่ คนเบิ่ง เบิ่งเยอะพูนน่ะ คน ใหญ่แฮงนี่เบิ่งอยู่ในกล้องคือบ่ใหญ่แต่ตัวจริงใหญ่ใหญ่พูนทุกคน เบิ่งนอนน้องอู เมื่อกี้ไปขุดอยู่สุ่มเดียวเนาะทุกคนเนาะคุณ ว่าไง พระเจ้ากำลังแบกมา เพราะหิวน้ำลืมเอาน้ำมากินนำ แท้จริงมาป่าสิ ต้องมีน้ำมากิน ลืมแท้ลืมว่า เต็มแล้วพ่อ ไป
นักไปเลย อืม
คันเอามาซ่องกับเป้ก็เต็มอีกแล้วนี่นะ
สับอันนี้เหรอ
ซับไหม เอาวางลงก้อนเอาวางลงก้อน
โอ้โหนี่อ่อน
เออ นี่ก็เอาตัว
เออเขาก็เอาบนมันอ่อนอย่างนี้
อืม ไป ทุกคนเบิ้งนอน้องอู้กับพ่อจ้อยไปเอามา สุดยอดเลยพูนะ เอาเมื่อไปเฮ็ดอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ ไปเฮ็ดอันอู้ลืมพาเนาะพอเนาะ
อืม
ย่าละ นี่นอตัวนี้ใหญ่ขนาด
เจ็บเลย
นี่ เอาเมื่อไปอวดแม่ก็เลยบตัดทิม
อืม
<laughs> นี่ เอาใส่กระถางอันนี้เนาะ กัน นอเดี๋ยวเยอะๆเอาลงก้อน เอาไปเฮ็ดนอไม่ส้มเนาะ เยอะๆเยอะๆว่าคุณนะ ไล่บ่พอ
อืม ไหนก็
เห็ดหน่อส้มมือละเล็กมือละน้อยได้ไปที่แล้วก็ห้ามาแล้วก็เอามาเซอร์ นี่ เอาเซอร์นี่บัดนี้ มีนอยาวแน่นอสั้นได้ปนกันเนาะนี่จะไปเฮ็ดนอไม่ส้มหมดนี่แหละ อืม ไป
อืม
นี่
เอาไว้หัน
เยอะแหง
พอสิเปะ
เฮาเป้บ่
พอพอสิเปะเอา
เป็นเดือเฮาเป้ก็ได้
พอลูก จับส่วนหันพอสิเปะ
ไป พ่อจ่อยสิเป หนนอ ได้บ่พอ
ก็ได้เด่นเนาะคุณจับกังเก่านะ
<laughs> โอ้ย เอาเอาเอาเน่เน่
เก็บใส่แม่มันโง่มันโง่
ป้าเฮียไล่เลยเหรอ
เต็มหมดเด้ ฮะ
โอ้ย
หมดละสายตีงาน
มันหนักโพด คันว่าเฮาเป้มันได้จังหวะแล้วก็บ่เป็นเด้อ นี่ มาประมาณชั่วโมงปลายนะพอเนาะ
ให้ลูกเอาส่วน พอก็ได้จับส่วนนั่นพอ
มาบ่เฮาไปก็ได้ ไป
จับอยู่เลย
เอาไว้กำว่ะ นี่ เอาไว้ดีเด้อพอ เสเลย
งานพดไฟตี มาเต็มอก โอ้ปวดเรื่องกินปลา ใจกินยังไม่
อืม นี่
ตอนนี้เก่งที่มันมีพอกับสิบวันมาขวัดใหม่
เออ
สมัยก่อน
นอนี่คันเอามาอีกกระเป้นึงกระเต็มอีกได้นี่นะ ไอ้น้ำสารเนาะทุกคนเนาะ พ่อจ่อย เปนอ
โอ้มันมันเหยียบน้ำมันชอดเลย
<laughs> น้ำสารนี่อาบเป็นตะเย็นขนาดนะพอเนาะโอ้ย
สมัยก่อนเขาว่ากับทางป่าไม้หลายรู้จนเป็นกินหมดเลย
อันเด้อ
มันไม่มีป่าน้อยเห็นบ่
เออ
หมูป่าลังน้ำน้อยแหละ
ทุกคนป่า
ที่โอ้หลายกว่านี้ป่า นี่ คันลักษณะหินเกี้ยงๆนี่มันมีป่าลิ่นเลยนี่
อืม
มันมากินไข่ทีนี่
อืม
มีป่าลิ่น
โอ้ ม้วนแหงหาน้องมื้อนี้มากับพ่อม่านอีก อ่ะทุกคนไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะ
เออได้หน่อลายเนาะ
เกือบบ่ฮอดเฮือนหิวน้ำมาเที่ยวมา
อันเมื่อใดแม่ป้าลุงทีบอกว่านอนหลายแล้วไปเอาแล้วเขาไปไปเอา
เออ
นอนลูกนอนนอนนอนฟังใจโอ้ยผม
โอ้ตายแท้
นี่เป็นดิ่งเหรอ
เฮ็ดน้องไม่ส้มเด้อทุกคนบ่ได้เอามากินแบบ
เออ
นั่นเอาไว้กินปีหน้า
เป็นหน่อไม้ส้ม
เฮ็ดทุก
ว้าหน่อบางเยอะๆพุ่นน่ะ
อืม
ยามนี้ซ้ำไปเป้เอาโลดบ่
อืม นี่ไล่ให้ไล่ว่าบ่แม่
อื
โอ้ยน่าขี้โมนะ
มหน่อเยอะแท้เยอะว่าปอกปอกล้างน้ำแล้วเราจังฟัก
อืม นี่ทุกคน
อืม
ไปหานอกกับพ่อจ้อย ครั้งแรกในชีวิต
เออ
<laughs> แต่ทุกคนอู้บ่เคยไปหานอกน้ำพ่อจ้าเถื่อเอาเพราะว่าชีวิตนี้ใช้ชีวิตส่วนหลายใช้ในแต่แม่เด้พ่อหาก็ได้มาอยู่เฮือนแล้วได้ไป
แม่ไปบ่ได้
แม่ไปบ่ได้ทุกคนแม่จันนั้นไปซักวัคซีนละ เป็นกระดันทุกคนเป็นเป็นแบบแข็งๆอยู่มองนี่ค่ะนะ
เด้เบิ่งให้แม่สิให้เบิ่งน่ะ
เออ
อืม อัน เป็นกระดานอยู่นี่เห็นบ่
เออ
เด้ๆโนๆอันนี้
อืมอืมอืม ยังบ่ดี
แล้วมันสิอยู่เหนือนี่อีกเหนืออัน
กองขี้แฮ
เออขี้แฮนี่อีกเวลาเฮ็ดอันเดออันหนึ่งมันสิเจ็บอีก
อืมมื้อนั้นซักวัคซีนซักมองนี้อืม
ซักหั้นซักหม้องนี้ อืม
ซักแล้วเป็นเลยแม่นบ่
ซักมื้อหนึ่งยัง แล้วนอนนอนแล้วรู้สึกว่าอ้าวแม่เดี๋ยวว่าเจ็บนี่จั่งซี้หั้น
ไปหาหมอแล้วเพิ่นว่าแนวใด
ไปหาหมอว่าธรรมดาซักยานี่มันเจ็บมันต้องมีมากอันนี้มากิน
อืม
แล้วเพิ่นเอายาทาเพิ่นบ่เอายาให้กิน
อืม ดีอยู่ว่ะยาทา
จักเดะแม่ก็ยังคือเก่าอยู่นี่
เธอก็ไปหาท่านหมอลิโกนั่นเบิ่ง
ท่านหมอลีว่างหั้น
เออท่านหมอลิว่างเบิ่งนี่ทุกคนป้านอนลงอูน่ะ
แม่สิปอกเด้
ลายให้ลายว่าทุกคนพุ่น ลายแห้งไอ้ทุกคนบ่แม่นว่าลายธรรมดาเด้ วันนี้สิพากันปอก
เอาเอาอีกก็ได้ค่ะ
เอาอีกก็ได้ ลายแห้ง
แต่ว่าเอามาบ่ร้อนเนาะ
แมน อันนี้ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อู้คลิปต่อไปเด้อนอลายแหงทุกคนเบิ่งเด้อ